มหานคร
เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะมี
ไทยคู่ฟ้าอย่างเป็นทางการ
แบบจับชาม
พอมาถึงก็เดินทาง
reed NMAX PCX พวกนี้ครับ
รูปที่ห้องทำงาน
อันนี้จะจะเป็นแบบ
จากนั้นแปดโมง
จับที่ใช้กับเครื่องเกินนะครับ จะเป็นแบบกลม เพราะว่า
ศาลตายาย
จับชามจะจับได้เต็มหน้า เวลาปาดหน้าชามจะไม่สะท้านนะครับ เอาไว้จับปรับ
ด้วยนะครับ
ปรับหน้าชาม ปาดหน้าชามของรถสายพานนะครับ
มี
แล้วก็จะมี
ว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็
แกนต่อบดวาล์ว
มาด้วย
อันนี้ตัวขนาด ห้า มิลนะครับ
ไทยบางท่านเดินทางมา
ใช้จับบดวาล์วต่อกับสว่านมือเรานะครับ เวลาวาล์วเรารั่ววาล์วเราซึมนะครับ ชุดนี้จะแถมกากเพชรไปด้วยนะครับ แถมกากเพชรไปกระปุกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวหนอนใช้สำหรับพวกฝาสูบสี่วาล์วนะครับ สินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง ที บี อาร์ Racing Tool ครับ ตัวนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัดกทมเขต สายใหม่นะครับ เขตโอ้ไม่ใช่ครับกทมบางกอกใหญ่ครับ อันนี้ของบางกอกใหญ่นะครับ สินค้าจะเดินทางวันนี้นะครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษ ต่างๆ ที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นแบบจับฝาสูบทำวาล์วแบบจับปาดฝาสูบรวมรุ่นหรือตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องขอห้าศูนย์นะแท่นตั้งศูนย์ข้อเบี่ยง แกนปาดบาร์ แล้วก็มีดควักบ้าฝาสูบปั๊มควักบ้าฝาสูบเครื่องมือพิเศษต่างๆ สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยนะครับ เครื่องมือพิเศษต่างๆ คือจะทำตามตัวเลขที่ลูกค้าสั่งนะครับ นะครับ คือราคามันกำหนดไม่ได้นะครับ บางตัวทำหนา บางตัวทำบาง บางตัวเพิ่มลูกเล่นหลายอย่างนะครับ เราเลยกำหนดราคาไม่ได้ครับ คือให้สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ ทางเพจนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ